สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบผมนะครับผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์2นะครับผมช่างอันนะครับผม วันนี้ก็มาติดตั้งเป็นปั๊ม 1,500 วัตต์นะครับผมของโจไดเป็นปั๊ม2แรงครับผมแผง6แผงก็อยู่ตรงนู้นครับผม อันนี้เป็นชุดช่วยติดตั้งนะครับผมก็ มาถึงก็แกก็เชื่อมโครงไว้รอเชื่อมอะไรไว้รอนะครับผม นี่น้ำก็ไหลอย่างเงี้ยครับผมตอนนี้หย่อนไป8ท่อนกับอีก2เมตร นี่ครับอันนี้เป็นเจ้าของครับอ่ะ เป็นไงครับคุณลุงครับน้ำไหลอย่างงี้พอใจไหมครับผม
แรงอยู่
แรงอยู่เนาะ พอใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
ใช่ได้อยู่
แรงกว่าตัวเก่าไหมครับผม
ครับแรงกว่าตัวเก่า
แรงกว่าตัวเก่าคักไหม
ครับ
<laughs> อันนี้อยู่ไหนครับผมเดี๋ยวบอก
โอ้อยู่ไทรงาม
ไทรงาม
ทำพระ
น้ำพระ
ครับทำพระ ไทรงามทำพระนะ
อ๋อครับไทรงามน้ำพระเนาะอำเภอวิเชียรบุรี
ครับ
ครับอันนี้บ้านอะไรครับนี่
ทำพระ
บ้านน้ำพระนี่ครับผม นี่อันนี้ก็เป็นน้ำไหลครับผมนี่เปลี่ยนจากปั๊ม AC เนี่ยครับผม อันนี้เป็นปั๊มแรงครึ่งท่อออก นิ้วครึ่งนะครับผมเปลี่ยนมาใช้เป็นของโซล่าเซลล์นี่ตัวนี้เลยครับผมปั๊ม2แรงท่อออก2นิ้วกระพุ่งจวกจวกเนี่ย
แรงแรงแรง
แรงนะครับแรง ไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์แล้วครับ <laughs> โอเคครับผมวันนี้กลับบ้านก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เนี่ยเด็กคีบแล้วอยากดื่มเลยนะ
โอเคครับผม